ของชีวิตเอาความผิดเอาความผิดกินผัวบ่ไม่เว้นยิ่งผัวเป็นคนเจ้าสู่อกไม่หลงต้องเจ็บปวดเมื่อบ่มีเมียน้อยเพราะจะนั้นหนึ่งในสองจากติดกับวันที่ไม่เฮซี่ติการได้เอารถทั้งสองได้เลยนะครับ
เมาหรือยังคะ ได้รับเอาอายน้องหัวใจส่งไปทุกวันลงแรงคิวงานชวนในนั้นก็ลืมความฝัน ว่างงานโทรหานัดสบตาเวลาเข้าใจ เงินนานเท่าใดจำได้ไหมที่เราคบกัน บอกอยากยืนยันบอกกับพันแปรพันความมักอยู่บอกให้มีคนอื่นมาสักใจได้เลยสักวันอายากับคนได้ทุกคนอาจคอยรุกรานอยู่ใส่ให้ไว้ใจกันกูเท่ากันเพื่อวันสองเรา สุขหรือเศร้าเขาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าเขาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่เศร้าให้โซ่จะไหมข้างหน้าที่ด้านทางให้ฝ่าฟันอายอยู่ทางนั้นขึ้นทอดกันมั่งแน่บ่นอเหตุการณ์เมื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจ มีหยังให้ซอยบอกว่าเธอน้องสิพาไปเก็บผ้าเย็นให้ซ้ำของอายจ้องใจแนบกายฝากฝันฝันหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่าก็ยืนเคียงข้างส่งเสบียงลำยังเจ้ามายืนคอยสบตาเป็นคนแรงอยากอายโรยแรง ขอเพียงแก้มเย็นหอมหอมท่ายังเคยมนขอเพียงแก้มเย็นหอมหอมท่ายังเคยมนขอเพียงฝนที่ตกขึ้นเปียกยังอายคนมองเป็นคือน้องอาศัยของละแสงเป็นคือแฟนละสมใจยังจ้องยังกระต้องให้มองเป็นคือหมูหาทางสู่อยู่บ่แห้งอายได้สุขทางคอยเติมพลังให้หาโทรจิต ส่งไปให้อายมีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หัวว่าน้องหักอายทุกเส้นทางใจขอเคียงกายอาย เผชิญเอียงบ่อยากเผชิญเอียงบ่อยากให้เฮามีกันเลี้ยงกันตลอดไปกอดใจและหมอนไปนอนอุ่นข้างอายกอดไว้แล้วบ่ทางเฮาทั้งสองเฮาบ่ให้มีคนแย่งทั้งสองเฮาบ่ต้องยานคนแดง เฮ็ดใจ แดงแดงไว้เด้อ ขอบคุณแม่ดาวไม่ลืมดินคนสวยนะคะ อย่าเพิ่งเมาเด้อ ขอบคุณค่ะ บ่แมน ก็เจ้าว่าเบาจามมาตามแล้วสนะ ลมพัดพายพั ต้อง หัวเขายังแรงแสงอุทัยลงลักคำมากันเหงาห่วง เป็นเมียหลวงผู้สูงสันมเหสีองค์ใหญ่ แต่หัวใจมันปวดร้าวคือแผลซ้ำใส่น้อง เป็นเมียที่ถูกต้องแต่ว่าถูกใจผัว บ่แสบหัวคือเขาผู้ที่เป็นเมียน้อย ไว้ตามใจเป็นบาตันหากาบัดยามแก ผัวผู้ใดเป็นบางแน่ เกิดศาสตร์ใดอยากให้พอ ผัวแนวนี้แม่นบ่เอา นี่นะ ฉันนี่ละบ่ได้ผัวมีไม่ใจสอง ปวดสมองหัวคิดนับวันแห่งเป็นหาสิตายน้ำแต่เมียหน่อยอีมาลาผู้มาใหม่ บอกยังหลายกับบ่ได้อยากอายเสือไทยประชา เป็นเพราะว่าเบญจางได้ตอบตกลงกับเสด็จพีไต่โท ให้รับเอานางมาลาเขาไปอยู่ในเมืองแล้วก็พาพี่ชายกับพี่สะใภ้เขามาพอตรงเอ้ย
เพคะ
อย่าเอาเด้อผัวนั่นมันปวดสมองแต่ได้ตรง
เสียมาอย่างไรเนี่ยแม่เสียมาแก้แขงแก้ขาจะของไม่อย่างที่เป็นสนนักเสียดีแล้ว ย่าแม่ก็จะเป็นตามใจย่าพอสุยางสุแนวเนาะเห็นว่านี่ตกทางขึ้นมาบ้าข้างของมาทุ่มเมียไงไปนอนกบเมียหน่อยหลายเดือนแล้วของพ่อมาเห็นจังสีมันก็แย่อยู่ในห้องฉันว่ามึงว่ามันบ่จาม แม่ ที่พี่ปอบเดี๋ยวออกมาสองเพียงกันได้ว่าสองควบหนึ่ง
สิเหตุจังไดล่ะโตงขึ้นหนักอยู่คือกันนั่นล่ะ
ความฉันต้องใส่ว่าประชายามาลาเนี่ยต้องเลี้ยงคู่หีใหญ่มาแก่แน่นอนเลย
คู่เอียงก็ตรง
คู่หีใหญ่
เอามาสั่งว่าแท้ คู่แนวนี้ก็มีอยู่สันบอ
นี่เบิดบ้านมันเมืองแถวบ้านสุนาโกท่าหน้าหาดนี่แถวบ้านน้องหินนี่แห้งไหลาย
ตรงก็ได้ว่าไปทั่วไปทีบหลายตรงเอ้ยถึงบ่มานอนน้ำฉันก็ว่าเป็นอย่างดอกฉันว่าได้มากๆในกามกลางวันขอแค่ให้ลูกชายทั้งสองของฉันได้รับความสุขจากแม่อีกจากน้อยมีบุญกับมีคุณอายุครบยี่สิบห้าปีก็จะได้แต่งงานแล้วล่ะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ เสด็จแม่เป็นอย่างน้อดูอาการบ่สดชื่นสีพระพักตร์แม่เจ้าคือดูเศร้าหม่นหมองแท้พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
แต่แล้วเสด็จแม่ แล้วเสด็จพ่อไปใส บ่ทันได้เข้ามานอนนำเสด็จแม่เลย
ลูกๆทั้งสองก็ต้องมาสังเกตแม่ปานันก็ได้ดอกว่าถึงพ่อของเจ้าอย่าได้เต้าถามหาบ่มานอนนำมารดามาบ่หลายเดือนแล้วแม่นอนผู้เดียวจนบ่ชินแล้วล่ะลูก
ฟังแม่จ๋าพ่อเดาได้ ในพระไทยของน้อยหนุ่ม ความกลุ้มใจเขาแล่นต้องความหมองเศร้าเขาทับถม ท่านผมหูจังสี บ่ปล่อยแม่ อยู่เดียวได้โอรสชายมีคุณสิอยู่นอนนำเจ้า
แม่ผมเอ๋ย ยามหนาวมาลูกเสียวเวตุมคุ้มกายเสด็จแม่ ลูกสิกอดน้อแม่ไว้ ขันจนแจ้ง แม่นคอยวางเด้นอ หนอแม่
ลูกทั้งสองว่าต้องเป็นห่วงแม่เด้อแม่ได้ยินพวกเจ้าเว้าแบบนี้แม่ก็สบายใจแล้วล่ะแต่ว่าลูกทั้งสองให้จำไว้ยาคือพอเด้อคำ ยาสุน้ำห้อยจางแม่สิขอเตือนไว้ถ้าเจ้าสองคนแต่งงานไปแล้วอย่าไปหาเอาเมียหน่อยคือพอเจ้าเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าข้าเสด็จแม่มีคุณบ่เป็นคนหลายใจคือเสด็จพ่อแน่นอนพระเจ้าข้าเสด็จแม่
มีบุญกสิบเอาเมียสองแน่นอนพระยาค่ะเสด็จแม่
ดีแล้วล่ะลูก
แม่ล่ะเพคะเพิ่นว่าเกิดมาเป็นซ่านี่อย่ามากมากในกามขาบจะเข้ามามันขับจะเข้ามาเมียสอนมึงว่ามันบ่จา
แม่
พระโอรสมีบุญพระโอรสมีคุณมาอยู่นี่เอง เสด็จพ่อของเจ้าไหนให้มาตามไปนอน นี่กระจนหอดเวลาบรรทมแล้ว รีบไปนอนนะพระโอรสพ่อของเจ้าน่ะเป็นห่วง
นี่มาล่า เธอมีสิทธิ์อย่างมาออกคำสั่งกับลูกไส้ของฉันนะคะ อยากหอดน้ำการหลับการนอนทุกเมื่อทุกเว้นก็เห็นอยากป่านนี้ละมาล่า
อ้าว ถ้าเสด็จพี่บ่สั่งหม่อมฉันมา หม่อมฉันบ่มาหอดห้องบรรทมของพระมเหสีดอก คิดเบิ้งคิดเบิ้งตั้งแต่ผัวเนี่ยนะก็ยังบ่อยากมาหาเอง ปวดดาว
นี่เสด็จนามาลา ม่อมฉันว่ากลับไปก่อนเดี๋ยวพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจักหน่อยมีคุณกับมีบุญ กสิเขาไปนอนแล้ว บอกเสด็จพ่อว่าต้องเป็นห่วงม่อมฉันก็ได้ดอกพระเจ้าค่ะเสด็จนากลับไปก่อนเดี๋ยวพระเจ้าค่ะ
เธอกลับไปเถอะมาล่า ฉันไม่ผิดเองที่ยอมรับกติกาของเธอ แต่ว่าฉันขอย้ำเตือน อย่ามาบอกกระแทกแดกดันกันได้บ่มาล่า
อ้าว กะสิบ่คิดว่าหม่อมฉันนี่เป็นคนดีจังเลยแน่หรือเพคะ มาเธอนี่นี่หวังดีจริงๆเพราะว่าผัวน่ะใส่มา เว้ย ไปจะได้ดอกไว้ เสียเวลามาลาคนสวยนี่สิมาหาว่าอยู่คนแก่ ออกมาแล้วเสียอารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดทั้งหิวเข่าหิวเข่าแล้วก็ฮ้อนหงุดหงิดอารมณ์เสีย
ยากก็อยากมาอยากน้ำเลียงลำเดี๋ยวน้องของเล็กเล็กเล็กน้อยเอาแน่ย่าแม่เขาบอกว่าหันน้ำแม่นี่ดีสิ
มันมาอย่างตรง
เอาไว้ย่าแม่เท่านี่
โอ้ ยตรงก็ได้ อย่ามาตอกย้ำซ้ำเติมกันคักหลายกะสิเถ่าแน่อยู่น่ะล่ะเบิ่งแน่ลูกไส้ไงเป็นบ้าวป่านนี้แล้ว
บ้านโกท่าลูกศิษย์ลูกหาคือสดใสอองตองสั่น
ใส่เดี๋ยวนี้สดใสองตอง
นั่นเด่นนั่งหน้าแดงอองตองเมาเหล่าขาวอยู่
คือสิมันเมาเหล่าขาว
เจ้า
ปลาลูกปลาเด็กแล้วขอนอนได้ลูกเด้อ
ไปค่ะขอบคุณ
เตรียมใจอภัยน้องครับ เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีที่นี้ก็เป็นสุขใจผู้ชายคนนั้นปัจจัยจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกลได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา บอนที่ลงบอน เห็นที่ทาว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตาเห็นที่ทาว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตากำลังเป็นผู้ห่างกันขามใส่กันเขาผู้นั้นมีไม่ใจสองตกเป็นล้อแน่นอนคืนเหงาตกเป็นเป่าให้เขาเหยียบเขาเหยียบคนคือน้ำแม่น้อยเอาใจฟังคารอที่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยขาวให้กลางใจก่อนไปลับลายอมรับว่าเคยกดเครื่องและแค้นคาตาเพราะเจ้าจากมาด้วยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอคืนคมความแค้นก็ลาลบไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำได้ ยังเหลือบางแต่ความสงสารยังเป็นเจ้าเสียทายังเหลือบางแต่ความสงสารยังเป็นเจ้าเสียทาภาวนาสุขเมื่อบ่ถือแผนเก่าหลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีคือหาทางแก่เขาทำอย่าสิขอเป็นคนซอยขึ้นห้วยดังเปิดอาสามาตัวหายเมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนะย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักคืนเมื่อเขาให้เป็นคำตอบว่าน้องอย่าฝืนที่เตรียมใจยืนรอคอยน้อง น้องใจ เตรียมใจซอยหาทางแก่เตรียมใจซอยหาทางแก่เตรียมผ้าเพเช็ดแก้มยำหมดของนอนคนจนเตรียมตอนรับน้องเตรียมหมดเช็ดน้ำตาเสียเวลากับเขามามามาปลูกรักของเราก่อนไป ที่เตรียมหัวใจ ให้ น้องเออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ กลั้นน้ำตาไม่พังถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิมาก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็นบัดนี้ไม่มีให้เห็นเธอเลือกเป็นแต่คนมีเงิน ที่เดินก้มน้ำตาหลังอดหนทางน้องนางเจ้าเมินให้พี่ได้เพียงน้ำตาไม่สั่งลาไม่การขัดเชิญเห็นพี่เป็นคนอับเกินไม่มีเงินน้องเดินทางไปใจของอายของอายพังสลายเมื่อทาทุกจังคนสิมาน้องเจ้าสักคำอายเจ้าจำเจ้านาซึ้งตาบานเขาในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้น ความหมายมันของผัดพังมนมาคือสุนเทน้องเพราะอยากออกดานางอยากไปมางานแต่งของเขาแต่ว่าเขายังคิดทบทวนยังใด ห้ามใจให้ลืมเขาเสียเอาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วนั้นเราควรอวยพรให้เขาเก็บความเศร้าเอาไว้ภายในคิดมากก็อาจจะอายผิดหวังแค่พายด้วยความรุนแรง แม้เธอยังมีคำว่า สงสารช่วยมาประหารให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาจิ้มเองเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงแก้มแดงก็จนหยดใจเธอเรื่องใดมาตัดใจจากพี่พ่อคนนี้หัวแบงน้องเจ้าแลนน้ำเปรียบดังน้ำไหลบอกขึ้นหลังบ่มีทางหวนมาดังถึงกาปี สุมพี่น้องเขาฉลองงานแต่งไอ้ายเบิดแหงอ่อนลาเป็นป่าหวนหนเสียงจนจนเขาโหเอินฝันแทบเป็นลมทันฟ้า เปรียบดังฟ้า ลงใจ อาย
ขอบคุณสักเสียงด้วยนะครับ
พบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำถือสะพายแดง เมื่อตะวันทิพแทงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวทีฟังเพลงน้องบ้านจนอินปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องเป็นแบบนี้ก็บอกว่ามีคนทำช้ำใจ
สบายออกแสงแรงเด่นปรับเพื่อชีวิตเล่นเพลงมีสไตล์ สตริงลูกทุ่งหมอลำโอรักสี
ต่อด้วยคุณลำไย มอเตอร์ไซค์ห้างที่เข้าไปรักเขาทำไมจะด้วยน้ำตาหมดแดง
น้องดองแดงหลอกเพลงดีดดอง ดีดดองละดีดดอดีดดองเพลงมักแถวหน้าห้านบอกเคยยานเพิ่นเห็นเต้นลาเต้นเสียงแซวผ่านเวทีพอเกินน้ำดนตรีก็อยากฟังเพลง
ทำทำที่รู้ทำรู้ว่าเขามีลูกสอง แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบมักผัวเขาเจ้ากี้จนใจบอกว่าเขากับพี่คอยอะไร อาจจึงเข้าใจความเป็นมา ตีสองทวนคนสันกาพี ตีสองทวนคนสันกาพีชีวิตเป็นอย่างนี้เป็นแนวนี้แต่รถ อาอยากคนดอกหาว่าเธอบังเป็นหนทางสีดำมายางตามทางแก่
หัวใจเจ้า ขอเป็นคนเริ่ม อยากสิพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงาน ชาผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายยามอุ่นมานั่งฟังลำกับอายยามอุ่น มีอย่างอุ่นอยู่ในใจบอกพี่มีอย่างอุ่นอยู่ในใจบอกพี่ก็เป็นเมียเสียงดีเป็นแฟนพี่พาพี่เศร้าคิดเยอะประชดใส่ตัวเองหันมานอนฟังเพลงอยู่เดินสารเงินไทย
ไปกันต่อจ้าน้องโจ๊กเกอร์ใจเกินร้อย เฮ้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  ว่าเชียร์ดอกบัวขาวๆน่ะ
น้องโดนอ้ายกอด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 โดนอ้ายกอดมาคืนฟังลำเนื้อคอยลำกลับจากฟังลำด้วยกันสองคนแม่นั่งทวนคำสัญญาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ หักหลายยังไอมักล้น ไอจึงกอดมัดจำคนนี้ กอดจากใจยัง เป็นอีกหนึ่งแทนคำสัญญา เก็บเงินจะข้าวกันนะเมื่อพร้อมจะมาขอแต่งทันที
รับผิดชอบในทุกห้อยกอดบ่แม่นแม่งอสิบ่ให้กอดใจฟรีอย่าเผลอให้ใครแทนที่รักษาให้ดีไอายสิเฝ้ามาขออย่าเฝ้าทออย่าฟังเขาเบาแย่เศรษฐกิจย่ำแย่ ย่ำแย่เงินหายากอยู่สุวรรณก่อนมือนั้นไอายกับห่วงคะนึงหาไม่ต้องเสียเวลาก็สิหาเงินใด ใจแล้วบ่ทำเฉยไม่เคยคิดชิงดอกนอแต่อยากขอร้องให้รอเงินพอไอ้สิมาขอ แต่งเนื้อเมียจึงจอทุกบอกคิดหอดแห้งแห้งรีบกลับให้เงินพอขอแต่งอยากหอมแก้มแดงสมกับไอ้รอคอยอย่าใจน้อยไว้อดเพียงนิดเดียวอีหลีจังได้ จังได้ไปไว้สู่แนวใจอ่อนแล้วบ่ได้อยู่เฉยๆได้เก็บเงินนางเอ้ยได้คิดเห็นน้ำแนบกาย แก้มที่ก็ได้ชม เรือนโค้งที่เคยได้สูน ที่อายเคยชม เรือนโค้งที่เคยได้สูนมองนั้นที่เคยลอยจับเอวกระชับดึงไปกอดแนบกายมีคนมาซ้ำรอยหรือไม่มีคนมาซ้ำรอยหรือไม่หากน้องหากอายอยากให้ไปบายพี่ห่วงหาพี่เรื่องของเพลงลำคาขึ้นในเดือนจำปา จำปาคิดเห็นหน้าอยู่บ่เศร้าคิดหอดเจ้าอยากกอดลืมพ่อตายอยากมาขอไว้ไว้ แต่ ว่าเงิน ว่าทันพร้อม ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ยแล้ว ตัวบ่นอ แก้มที่ก็ได้ชมเรือนโค้งที่เคยได้สูน ที่อายเคยชม เรือนโค้งที่เคยได้สูนมองนั้นที่เคยลอยจับเอวกระชับดึงไปกอดแนบกายมีคนมาซ้ำรอยหรือไม่ มีคนมาซ้ำรอยหรือไม่หากน้องหากอายอยากให้ไปบ้านพี่ห่วงหาพี่เรื่องของเพลงลำคาขึ้นในเดือนจำปา จำปาคิดเห็นหน้าอยู่บ่เศร้าที่ทอดเจ้าอยากกอดตื้มพ่อตายอยากมาขอไว้ไว้ แต่ว่าเงิน ว่าทันพร้อม
มวนกันต่อจ้าน้องเปียววิชานันท์
สายตามีค่า
สายตาเขา
สายตาเขาถูกเดียว
ว่าจะว่า สายตาพี่ชอบมองสาวบ่อยมองตามสำนอที่สาวแก่ก็โล มองแม่ไม้สวอยสวงแม่ห้างยังงงว่าสายตาเขาให้ มองนานด้วยพอตะวันยิ้มใสชอบหากำไรไม่หยุดยั้งหากินสายตาอายไม่กลัวนิดเดียนผู้ชายจมดินยังมีฤทธิ์เดชแม่ จีบผู้ใดแม่นบ่มีทางอ่อน ทางอ่อนมีแต่ผู้กับซ้อนมีแต่มนต์เข้าใจ เบิ่งตาไผมีแต่ทางเรียบร้อยสบายแล้วอังกิน ตาและเลียนอ้อยและเลียนของพี่มันบานจ่องต่อผมนั่นสั่งไม่ตายก็ได้แล้ว หากเย็นไม่มีเป็นวานตานั้นใสวาวสองแวว ตั้งแต่สาวเป็นแถวเจอไก่ชมไปดังแล้วไอ้ดินเนื้อดำก็ไม่ปล่อยมันลงไอ้ดินเนื้อดำก็ไม่ปล่อยมันลง สายตาพี่ชอบมองดูมินถ้าชอบหากินแล้วเป็นตั้งกินโลกกินผิดเสียเดี๋ยวจะตายโอ้ ตรงนะเธอตาเธอ ขอบคุณกำลังใจจากพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ เห็นแล้วผู้หญิงเราเป็นตาเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อพี่นั้นเป็นตัวเสือเห็นว่าน้ำลายเหียคุ้มกินเสือกันแม่นหูอากอายที่กินนอกก่อนตาย คุ้มเหนือตายไอ้เพียบไว้เขาตาบาปที่ตามลำมักยังไม่ตาน้องน้อง
พี่น้องไปตามแผนพอสั่งสา เสียเวลาเสร็จประโยชน์ผลให้น้องเทนิกคนหล่อเรียกว่าบาท